ยึบ อะจึบ อะจึบ หรือวิธีสุดท้ายครับทุกคน ก็คือ เพลงโรแมนติกซะหน่อย
Bunch sugar plum, pumpy um
เคลิ้ม เคลิ้ม
pie.
เอาละครับจังหวะนี้เฮาก็ย่างเซ้ยเลยแล้วเฮา
Gumdrop, snickums, spickums, you're the apple of my eye.
เย่ เอาละครับมาของต่อไป ตำรวจคนนี้กำลัง เฮ็ดเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับกรมตำรวจครับทุกคนในระหว่างนี้ เฮาจะเฮ็ดจั่งใดถึงสิให้ตำรวจคนนี้หนีออกจากนี้ได้ ถ้าซั่นเอาแมลงสาบดีกว่า เฮ้ยแมลงสาบเอ๋ยจงบังเกิดต่อหน้าตำรวจคนนี้ซะไต่ขึ้นไปแล้ว ผมจะทำให้ถูกวิธีเจออะไรไหม นี่ไม่กลัวหรอกแมลงสาบตายตอนนี้ผมสิบอกทุกคนก็คือว่าเวลาเขาเล่นไปเรื่อยๆด่านมันก็สิมีเพิ่มขึ้นหลายๆด่านครับอย่างเช่นเห็นขีด3ขีดกันเทิงบ่ครับคันเฮาเล่นไปได้ทั้ง2ด่านปึ๊บคันเฮาเฮ็ดผิดพลาดมันก็สิได้เริ่มต้นใหม่ทั้งเบิดครับฉะนั้นเวลาในการเล่นแต่ละด่านเฮาก็ต้องแบบ เฮ็ดให้มันถูกให้ได้ครับทุกคนเอาเป็นว่ามาตานี้มาต่อกันเลยดีกว่า พัดลมเปิดซะให้กระดาษมันปลิว ปิดหน้าแล้วจังหวะนี้ ทำการวิ่งไปเร็วๆโอ๊ยอะไรมันติดหน้าฉันอะไรมันติดหน้าฉันโอ๊ย เรียบร้อยครับทุกคน เอาละครับมาด่านที่3ย่องย่องย่อง กำลังเคร่งเครียดเรื่องงานเฮ้ยงานนี้วันนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะ อะไรก็ไม่รู้ ท่านผู้บัญชาการก็สั่งให้เราทำโน่นทำนี่น่าเบื่อชิบหายยิ่งอารมณ์ไม่มีเอ้ยทุยยิ่งอารมณ์โหโหอยู่ จังหวะนี้ เฮ็ดจังไหนครับทุกคนระวัง ปึ๊บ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  โอเคไอเทมทั้ง3อย่างเอาขวดนี้เลยก็แล้วกัน ตกแต่โอ้ยอ้ายแจกันราคา10 ล้านบาทสลบแป๊บ อะจึบ อะจึบ เอ้ยฉันจะออกจากที่นี่มากเลยอ่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหม เออ เราก็เพิ่งออกเหมือนกัน ฉันยังไงก็ช่วยแกเหมือนกันนะโอเคฉันจะหากุญแจให้ เป็นว่าเอากุญแจมาปลดล็อกซอยมูกันดีกว่าเดี๋ยวเราช่วยนะเย่เย่เย่สู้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 แป๊บหนึ่งเย่เย่ออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆเอ้ยโอ้โหผ่านครับผ่าน เอาละครับมาต่อไป พ่อตำรวจสาวครับกำลังแต่งหน้า สวยเหมือนกันนะเจ๊ ปากแดงอย่างนี้ก็ต้องทาลิปสติกให้มันแดงๆหน่อยไม่มีปากแดงไม่มีแรงจะเดินนะจ๊ะโอ้โหจังหวะนี้ตำรวจมันกำลังค่าเสริมสวยอยู่เอาเป็นว่าผู้หญิงทั้งที่จะได้มันก็ต้องย่านแมลงสาบแท้วะเอาเป็นว่าแมลงสาบใส่มันเลยก็แล้วกัน จึ๊บไปเลยลูกพ่อได้ครับได้ครับอะจึ๊บอะจึ๊บ เอ๊ะอะไรแมลงสาบเอื้อสลบแป๊บ เอาละครับ มาต่อไป ตำรวจคนนี้กำลังนับ ใบดำใบแดงอยู่ครับทุกคน คัดเลือกทหารปีนี้เราจะเอาใบไหนนะในการคัดเลือกระหว่างสีเขียวสีเหลืองแดงงั้นผมจะเอาสีเขียวสีเหลืองก็แล้วกันเอ้ยสีแดง สีเหลืองไม่ต้องการแล้วไม่ต้องการงั้นเหลืองั้นผมขอสีเหลืองแล้วกันนะจ๊ะอาจึบ และจังหวะนั้นสีเหลืองที่ได้มาก็จะทำให้เราออกไปได้เย่ เอาละครับมาพอดประตูอันนี้ครับทุกคน เอาเป็นว่าเฮาสิแงมันออกจังไดกุญแจล็อกแน่นหนาซะขนาดนั้น ระหว่างถีบ เขาซองน้อยๆแล้วก็ไฟล่น เอาเป็นว่าเฮามาลองเอาไฟล่นบ่หรือจังได ไฟล่นก็แล้วกันครับทุกคน หวังว่ามันน่าสิหลอมละลายเนาะ แล้วก็ปลดล็อกได้ โอ้โหไม่หลอมละลายแม้แต่นิดเดียว มันบ่หลอมละลายครับทุกคน มาอันต่อไปปีน ปีนไปชาติก่อนเธอเกิดเป็นลิงมาก่อนอะจึบอะจึบ ดันเจอแมงมุมซะได้ โอ้โห แมงมุมดักอยู่ต่อหน้าที่เหลือก็แค่วิธีสุดท้ายครับทุกคน กระโดดถีบเหมือนไก่แม่ลูกอ่อนจึ๊บโอ้โหทะลุเป็นรูปคน โอ้โหเข้ามาในห้องนี้เหมือนไม่ได้ทำความสะอาดมา10 ปีแมงมุมยักษ์ใหญ่เต็มไปหมดเลยจังหวะนี้เอาไฟลนเลยแล้วกันไฟลนเลยแล้วกัน เออ ก็จุดไปเลยสิคะเกียมจุดเกียมเผา อะจึ๊บโอ้โหมันจะเผาเราเลยไม่ว่า เอาละครับมา เอาไม้เคลียร์ไปก่อนเลยก่อน ทุบมันทุบมันพังทลายไม่มีสิ้นดีทุบมันทุบมัน แกทุบบ้านฉันเหลือพวกเราลุย มาก็แลบลิ้นปิ้นตาใส่มันเลยสิครับแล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  กูระเบื่อไอ้นี่ปัญญาอ่อนชิบหายไปแล้วครับแมงมุมว่าเขาปัญญาอ่อน เย่เรียบร้อยเรียบร้อย มาด่านต่อไปไม่อยากห้องผีสิงแน่ เฮาสิออกจากไหนกันระวัง จอบ ตะปูบันไดเพื่อที่สิหนีออกทางข้างเทิงได้ เป็นว่าบันไดแล้วกันแล้วกัน ไต่ไต่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปอะชึบอะชึบ ต้องมีแมงมุมแท้ละเฮ้ยว่าแล้วว่าบันไดบ่ได้มาตรฐาน มาลองเอาตะปูเบิ่งกันนะเอ้ยตะปูบ่นะเอาพัวโอ้โห หวังว่ามันสิฟุบมันสิสามารถผ่านได้ได้ดีเบิ่งทรงแล้ว ลองดูหน่อยลองดูก็ไม่เสียหาย ทางออก โอ้โหฟุบฟุบฟุบอะชึบห้อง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  จังหวะนี้เราอยู่ห้องใต้ดิน ระวังหมาพร้อมครับทุกคน ทางเรื่องนี้หมากับตำรวจ ใส่ยังวะ ใส่อะไรดี ไฟฉายไฟฉาย โอ้ยไฟช็อตอ้าว มาใส่เทียนตั๋ว มันจั่งไฟบ่สอดเฮา มันจั่งไฟบ่สอดเฮา ใบพะนะ ดันควันออกจากท่อระบายน้ำ เจอแล้ว เจอแล้ว ควันแปลกๆ เหลือวิธีสุดท้าย ก็หิ่งห้อยเลยแล้วกัน บ่มีมลพิษ บ่ไฟช็อตพร้อม เอาละครับ ตอนนี้เฮาออกมาจากคุกเป็นที่เรียบร้อย ทำการปีนขึ้นไป โอ้โห ด่านข้างเทิง มีสี่ด่านครับทุกคน เฮ็ดผิดพลาดไปนิดหน่อย ได้เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดแท้ เป็นว่าตอนนี้ก็ได้ออกจากคุกครับทุกคน มีหอปราการกำลังตรวจสอบเฮาว่ามีไผที่สิสามารถออกจากคุกนี้ได้บ่ เอาเป็นว่าลี้ที่พุ่มไม้เลยก็แล้วกัน มันสิเห็นบ่น้อวะ อย่าเห็นดื้อ โอ้ย เห็นคือเก่า เอาละครับ มันเริ่มใหม่ มันเริ่มใหม่ ไอเทมทั้งสามไอเทมเฮาจะต้องบังเกิด หืม รูปหมาบ่ มาลองดูแล้วกัน เฮ้ย ลี่ ลี่ อย่าให้แสงนี่ถืกเฮาไปเด็ดขาด ปลอมตัวเป็นหมาซะเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไปได้ เมื่อย เมื่อย โอ้โห เจอหนามแหลมครับทุกคน มันทนสิเป็นด่านที่บ่ให้เฮาออกไปได้แท้แน่นอน และว่ามันเป็นหนามสีดำ เฮาต้องตัดสัญญาณสายไฟฟ้าสีดำ ต้องสีดำแท้ อะจึบ ลองดูแล้วกัน มันลุ้น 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 อะจึบ โอ้โห ผ่านไปอย่างหวุดหวิด เอาละครับ ผ่านไปที่เรียบร้อย มาด่านต่อไป โอ้ย เฝ้ายามไว้ เฝ้ายามไว้ อย่าให้มันออกไปได้ ไม่มีวันออกไปได้หรอก จังหวะนี้มีตำรวจเฝ้ายามอยู่ข้างนอกครับทุกคน ข้างในก็พอแฮงแล้วเด้ ข้างนอกจั่งคักกว่าข้างในอีก จังหวะนี้ก็ปาก้อนหินไปเลยสิครับ มา ไป เอ้ย นั่นอะไรน่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว จังหวะนี้ไปเลยสิครับ รออะไร เย้ เรียบร้อย แล้วเราก็ออกจากคุกอันตรายนี้ไปได้ แหกคุกทันทีทันใด ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Prison Break เนาะครับเนาะ เป็นเกมที่แบบแหกคุกได้ตลกอีหลีครับ แล้วก็ลุ้นไปพร้อมครับในแต่ละด่าน เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าด่านนี้ ถุย เกมนี้มันมีหลายด่านครับทุกคน ผมสิเปิดให้ทุกคนได้เบิ่งเลยนะครับเนาะ ว่ามันมีกี่ด่านกันแน่ ด่านนี้คืออยู่ในคุกครับทุกคน ซึ่งเฮาก็สามารถเล่นไปได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าด่านครับทุกคน อันนี้ด่านต่อมาก็เป็นด่านในทะเลนะครับเนาะ เป็นเกี่ยวกับคุกใต้ทะเลนะครับเนาะ เอาเป็นว่าด่านนี้เดี๋ยวผมสิมาเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งทีหลังนะครับเนาะ เพราะว่าด่านในเกมนี้หลักบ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 ักหลายด่านครับทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับมื้อนี้ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ผมนำนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมและเกรน Prison Break แล้วก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย